แม่นบ่
แม่นแล้วมันอยากขึ้นมาไปจักอันไหนบ่
บ่มันห้องหมูมันอยู่มั้ย
เออห้องกับหมู่บ่ แม่นบ่
ตกเตยยิ้มฉากกันเลยนะ
หืม เออสาดตก โหจักควมเว้ย
นี่มันขับดูเสือยาวมัน
เออบริค่าไปบ่
เอาสีขาวแล้วบ่
<laughs> เอาสีขาวมามื้อนี้ โอ้สาดตกเนาะ
มาเนี่ยอยู่ลุงนี่
หืม
มาแล้วลุง
โอ้สาดตกนี่เพิ่นก็เฮาเด้อบ่นี่นะ
อืม
อ่าสาดตกนี่เพิ่นก็เฮาเด้อพี่น้องเอ้ยเลี้ยงนี่ก็ บ่เปลืองข้าวได้ใช่แบบนี้เนาะค้ำคูณอยู่ได้ไงนี่ ยังจะเอาขึ้นจะเอาขึ้นบ่บัดนี้
ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วบัด
ฮะ
ใหญ่เด้
ใหญ่แล้วบ่
อืมใหญ่หน่อยเลย
โยยังว่าแท้เจ้าเด้ เจ้าได้ใหญ่นะบ่หรือสิน้อยลงเจ้านี่ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว อืมไม่ได้เท่าแล้วบัด
<laughs> เรื่องที่เท่าเนาะโอเคโอเค สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ตู้คำปันสุขก็มาแต่เวียกแต่งานมาแต่ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะมากับแข่งฟ้าแข่งฝนมาพี่น้องเอ้ยก็มาฮอดเฮือนฮอดซาน ปาดฝนตกยามนี้พี่น้องเนาะเย็นชื่นช่ำเลยบาดนี้เนาะกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมไปยาม ไปเล่นน้ำนองมะนาวเนาะพี่น้องเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานบ่ป้าผู้นี่แหละป่ากล้วยของตู้คำพี่น้องที่ว่าเอาไปฝากน้องมะนาวเนาะฝนตกแล้วก็เย็นชื่นช่ำเลยบาดนี้โอเคพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวฝนสิตกแห้งเนาะ ตู้คำสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปหาทางน้องมะนาว อยู่เฮือนเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยไป ไปกันเลย ตัดภาพมากับฮอดเฮือนน้องมะนาวป้าพี่น้องเอ้ยฝนตก เดือนสามพี่น้องปกติเนาะเดือนสามเดือนสี่นี่สิออกฮ้อน ป้าผู้พี่น้องฝนตก เปียกซุ่มเย็นเนาะพี่น้องเอ้ยผู้รถกระเปื้อนซ้ำเนาะป้าไปผู้ใดเด้เนาะคุยกับน้องมะนาวไปขึ้นหาน้องมะนาวก่อนพี่น้องเอ้ย อืม
เอาแบตเบิดพอดี
อ่ะสบายดีนะแม่เห็นยังนะ โอ้ไปไหนใส่ดีจะบ่ห้องน้ำนี่ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยไปขึ้นหาทางน้องมะนาว สงสัยเป็นรถตู้เด่นพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ น่าสิแม่น อืม ฝนกระตกไปขึ้นเทิงก่อน ซาร่าบ่คาบ ซาร่าบ่คาบเกือบข่อยไปบ่เนาะ
อ้าว
อ๋อสบายดีโต
สบายดีตัว
เห็นยังข่อยมาน่ะ
บัดมือมานี่
สิเมื่อได้
ข่อยมาแต่โดนมาตั้งแต่ฝนมันตก้
โอ โดยโดยโดย
เลย
ป้าเปียกเบิดนี่เนาะเฮือนนี่เนาะอื
เปียกนะก็อยู่ข่อยว่า
ม
เชื่อได้นะ
ฮะ
น้ำเชื่อ
น้ำเสือมาตากเสืออยู่นี่
โอ้น้ำเชื่อโดยโดยเอ้า เมียงกันนะ
ไม่ไม่
มาอีกเลย
เออ
อันนี้พาราตู้ตัวนี้
ป้า นี่อย่าพลาบ่นี่
โดยยาพารา
อนุอนุสารา
ซาร่าตัวนั้น
<laughs> เอาสบายดีน้องมะนาว
สบายดี
อืมไปใช้มือนี่
ไปน่าไม่มีบนงัวเจ็บขาเนี่ย
เช่าแล้วบ่
มันกินยาแล้ววะนี่กินเพื่องแล้ว
โอ้ดีถือว่าเช่าดีขึ้นเนาะ
อืม
อืมบ่ได้ออกไปหน้าบ่มือนี่
โบเราไปเลย้
โอ จากมือจะออกไปเนาะ
ไม่ยักยังยังหน่อยหั่นน่ะ
โอ้ยใหญ่แล้วชื่อหยังตัวนี้
มันจักมันไม่ชื่อเลย
ยังไม่มีชื่อบ่
เออ
ไปหยอกเสื้อกิน
อืม
ฉันข่อยเมื่อกันนะตู้เด้อโดยข่อยเมื่อก่อนช่วงไอ้ลูกชายเจ้าดีอันคิด
<laughs> โดยโดยอ่ะโชคดีตู้ ถ้าถามหาเนาะเพราะว่าพอผลมันห่วยเด้
ถามหา เลย
มันจะสิเปียก
อืม
เมื่อเช้านี้ข่อยกับเบมาหันเพิ่นจื้อได้ว่าเฮือนท่ะเพิ่นว่าเฮือนประตูค่ำไปทางไหน
โอ้ถามบ่
ข่อย ข่อยก็เลยไปเอิ้นไม่เสี่ยวเมื่อเช้าเดี๋ยวข่อยเมื่อก่อนโดย
อืมเช้านี้นะ โอเคโอเคตู้อ่ะ
เมื่อก่อนเด้อตู้เมื่อก่อนเด้อน้องมะนาวเด้อ
อืมเออ
อืม มาหึงเติบเลยที่
อืม
จนไหนฝนตกอยู่แล้วนี่เนาะ
อืม
<coughs> เอามาใช้ตัวนี้ไปให้
น้าบ่มี
โอ้ที่เพิ่นเบ้าไว้เห็นบ่
อืม
อืมเป็นอะไรอันตุซิด
ชิสมอย
สมอย
อืม
<laughs> เพิ่นไปธุระเพิ่น
เออ
อืมคอยก็
จะบ่ได้ไปบ่
บ่คอยก็ไปกันเนาะแต่ว่าไปไปส่งเคยคอยน่ะ
อืม
ไปส่งเคย หากนมานี่พุ่น
ยังไม่เลิกบ่นี่นะ
ฮะ
ยังไม่เลิกบ่
เลิกแล้วฝนตกฮัม
อืม
อืม จากมือเด้อ เจ้ามือใดเอาเจ้าออกไปหน้าเจ้าเตรียมพื้นที่เด้อ พื้นที่นะไม่ตัวใดฮักเจ้าออกรถ เดี๋ยวคอยไปเฮ็ดให้เจ้าใหม่
เที่ยงนะ
อืม คอยจะไปมุ่งโตกระเทิบนั่นให้อีก
อืม
แล้วก็เอา น้องเตอก็ได้เดี๋ยวไปเฮ็ดกับน้องเตอก็ได้ น้องเตอให้ได้เนาะ เจ้าก็ได้ดอกเนาะซอยกันเนาะ
อืม
อ่าเพราะว่ามี ไม่หักเนาะทั้งอัน ยู เอส เอ พุ่นแหละ
อืม
อืมเพิ่นให้ทางตุกคำเป็นสะพานบุญให้ อ่าไปเฮ็ดเถียงให้เจ้า
อืม
แต่ว่ายังโมเมนต์ตอนนี้ดอกประมาณ วันที่เช้าปลายพุ่นแหละเนาะพี่น้องวันที่เช้าปลายก็ให้เจ้าไปเคลียร์
อืม
ไปเคลียร์พื้นที่ให้นะท่า
อืม
ไปเถียงหน้าเจ้าเด้อ มาโดนนะบ่มาแต่นาบ่มี
มาถึงตัวเลย แต่ฝนตกจะบิดบ่
อืม ฝนตกตะบิด
อืม
ย่างมาบ่
ย่างมา
ยังบ่ได้เปียก
เปียกแล้ว
<laughs> ต้องอาบน้ำซาหัวเด้อ
อืม
อืม อาบน้ำซาหัว ถ้าหัวเปียกได้ อย่าสิเป็นหวัด
มันชาเลยนะมันอันใส่หมวกอันเอาเสือใส่ดุน มาตุดอยู่เพื่อนเอาไปกึ่มเหรอกินข้าวอยู่ค่ะ
อืม
เอาห้องกินข้าว
อยู่เพื่อนไอ้เกิม
อืม
อืมเจอตัวชิดบ่ล่ะ
บ่วิน
เออ
มันจะแม่แล้ว
จะแม่นะบ่
อืม
ครับอ่าเอ้ยเกิมเนาะ
อืม
โอ้ตกอีกแล้วนะพี่น้อง ป้าผู้พี่น้อง ทุกเจ้ากับโมขึ้นมานั่งคุยกันอยู่เทิงเนาะคุยตากฝนเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้พี่น้องเออสบายดีเนาะ
โดยสบายดีนะตู้เด้อ
โดย
ตัดคลิปก่อน
ป้าเจ้าสินั่งตัดอยู่เทิงกับบ่เนาะไปนั่งตัดตากฝนพี่น้อง <laughs> คอยกับแข่งฝนมาแต่นอกผู้
อืม
อืม
เสียตู้เขายังอยู่ซะ
เพื่อนไผนี่นะ
เพื่อนนั่นน่ะ เพื่อนหมอชีนะ
เพื่อนบ่สีใช้
ชีเย็นผูกแขนมานี่นะ
อืม
ลูกตุบุญติ่งเห็นไหม
เออลูกตะบุญติง
อืม
โอ้ฮู้จักอีก <laughs> ไม่ต้องชื่อพ่อแม่เลย
จักอยู่ คืนนี้ก็ไปได้นะ
ไปไปนะ
เอาไม่ได้ไป
ป้าบอกมาชวนเลย
<laughs>
<laughs> ย่างขึ้นทางไหน
ย่างไปได้นี่ เพื่อนเราใหญ่ได้
เออจักอยู่ห่เจ้าย่างไปทางไหน
อืม ย่างไปที่เพื่อนเห็นย่างไปที่นี่
บ่ได้ขายทางเฮือนข่อยบ่
บ่
อ้าวข่อยบ่มีหมู่เมื่อคืนนี่แต่ฮู้เจ้าไปข่อยก็ไปเต้นน้ำแล้ว
อืม บ่ได้พอใช่ไปเบิ่งนี่ชื่อก็มา
<laughs> เอ อไปเบิ่งชื่อบ่
อืม
อื
เบิ่งมันทันได้พอฉันกินข้าวแล้วก็มา
ม กินข้าวแล้วก็มา
อืม
โอ้เธอหน้าไปชวนข่อยแหน่เธอหน้าน่ะ
อืม บุญบืนเด้อ
บุญบุญ
อืม
อืม บุญใช้บืน
ผู้ใช้เพื่อนเอาท่าผู้
เอาท่าใช่ป่ะ
เอาท่าอันมีตู้ใหญ่นะ
เออ ทางแบ่งมาแบ่งคุณบ่
อืม
อืมเจ้าสิไปบ่
ไปแล้ว
อืม โอ้เมื่อคืนนี้เพิ่งฮู้ได้ว่าเจ้าไป เต้นอยู่ดองเนาะ
บ่ได้เต้นนะไปชื่อ
อืม แม่นบ่
อืม
<laughs> บ่ได้เต้นไปชื่อเพิ่นเนาะไปกินข้าวไปร่วมงานเพิ่นเนาะไปนั่งร่วมงานเพิ่นเพราะเพิ่นเห็นหน้าเห็นตา
อืม อืม อืม
แล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็มานอนแม่นบ่อืมบ่ได้เยาะได้ยอดเต้นจังหน่อยบ่ <laughs> ไปน่ะ
บ่ดิช้าได้ไปเถอะลบสนลบ ช้า
ซาใช่
ช้าไปเด่นมันเมนเลยไปรำคืนนี่
เออน้องชานะบ่อืมน้องชาก็ไป
อืม ไป
เมื่อคืนนี่นะ อ๋อเจอพี่น้องเอ้ยเจอกันอยู่บ่
เจอกัน
เต้นนำกันเลยบ่านี่
บ่
<laughs> เออโอ้ข่อยบ่ฮู้ได้นี่นะ น้องชาแล้วไปกับไผ
ไปผู้เดียวแล้วรถแม่เพิ่นไปนำรถบ่เห็น
ไปผู้เดียว เออ
มาให้มิ
อื
แม่ไปทางนั้น
มเนาะน้องชาก็เก่งนะได้พี่น้อง ไปผู้เดียว
ได้ยินเสียงตู้เลย
มาผู้เดียวอีก
ได้ยินเสียงตู้แล้วไป
เออเจ้าได้ใช่
เอ้าได้ยินเสียงแก้วเพิ่นว่าว่า
เฮาเฮานั่งกับเพิ่นมาหาเนาะ
งานดอง บ่ได้มาหา
เจ้าแก้มาบอกบ่เจ้าแก้บอกให้ฟัง
อืม อืมไป
อืม ก็เลยไปม่วนไปชื่นไปร่วมงานเพิ่นแล้วเนาะ
อืม
อ่างานกินดองคอยก็ไปส่งแล้วแหละมื้อนี้น่ะ
อืม
เออไปส่งไปส่งเคยปุ๊
เมียเรางามเลยเมียเรา
มาหน่อยเห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
อื
มือไอ้บุญเฮือนยาเราไปช่วยเวียกฮะ
ม เซเวกกันนะ
ช่วยเวียกอีเพื่อนยา
อืม
งามเมียเรานะ
งามแล้วเนาะจากในผัวบ่
อืม
ฉันจะได้งานแต่งงาน ไปเอ่อ เต้นดิ
อืม
บ่ชวนกันเด้อน้องมะนาวนี่ <coughs> ไปจากโมงมาบัดนี้
แปดโมงนี่แหละ
อืม แปดโมง
ให้รับบ่ดีนี่นะ
ฮะ
ให้รับบ่
ค่อยรับบ่จ้ะ
ตื่นให้รับตื่นมาตื่นก่อนนะ
บ่ คือเสียงตู้อยู่
เจ๊แล้วมันมาใหม่บ่
อืม สงสัยเนาะ งั้น คนละสาย ยันไฟคนละสาย
อืม
มีภายในมาเล่นน้ำมือนี่
ไม่ได้ไอ้ดินนะ
มีเล่นคนเดียว
อืม
อืม
กับแต่เช้าพวกนี้จะมาอยู่ปะเราจะมาบ่ ก็มาเช้านี่
เช้านี้มาบ่
ก็เห็นมาอยู่ มาดูชิดเด้
อืมเมื่อเช้านี้บ่
เออ
อืม บ่หลังจากข่อยเมื่อแล้วนะ
มา ผมมีไผอยู่แต่บ้านค่ำไปหน้าบ่มี
อืม แล้วไปดินน้ำบ่
อืมไปถ่ายรูปไปดินน้ำถ่ายคลิปน่ะ
อืม เรายังไปฝาก บ่
หืม
เรายังไปฝาก
จะเอายังเราเงินถึงสิบห้าพันชื่อน้ำปั่นกิน
อืม
มาชื่อกับไผ่กับเบิดชื่อยา เจอสูบยาช่อง
ได้ยัง
ยาช่อง
อืม
น้ำกินกับเบิดบัดนี้
อืม
ชื่ออันมือมือตุกเลยน้ำ
ไปแซก
ฮะ
คือไปแซก
โอ้ชื่อมือตุกน้ำอ่ะ
อืม แล้วก็ซื้อกับไพ่มาไว้หนึ่งข่าวน้ำใช่บ่อืม
อืม กับหาพันกับไผ่
ห้าพัน เงินห้าสิบห้าพันได้ยังแน่น่ะ
ใส่ยาช่องหนึ่งนะกะ กับไผ่
อื
ยังหาพัน
ม ยาซองหนึ่ง ไปแซก
กับไผ่
แล้วก็น้ำปั่นไม่ได้กินครับ
มันกิน
กินข้าวแล้วบ่ใช่มั้ยนี่
กินแล้ว
ตอนตอนแรกนี่ไหน
ตอนแรกท่านได้กิน
อืม ได้ยังกินแหละ
แกงมันเล็ก
แกงผักขี้เหล็ก ใส่หนังเค็มคือว่าอ่อนบ่
บ่ใส่กระดูกหมู
อืมใส่กระดูกหมูเนาะพี่น้อง
มันอยากชิมเข้มไปชิมมันกิน ไอ้เข้ม
ใครเป็นคนเห็ด
เอาไม่ได้เก่ง
อืม
เก่งบ่มีอย่านางนะ
ครูแปลโอ้ยเฮือนน่ะ
หลายบ่
โอ้เต็มตู้อยู่
เอามาให้เด้อบืนเด้อ
ท่านน่ะ
<laughs> เอามาให้แน่วะนี่ใส่แกงแล้วไหมนี่
อื มอยากได้
อืม
บัดหน้าทำไมมีน่ะย่างประโดดนี่ใกล้เฮือนน่ะ
อืม
มีว่าพักกันนั่นพักกันนี่อืม
แกงแล้วไหม มือได้สิปวดไหมสิกินปวดไหม
น่ากยากหรอกว่ะแกงร่มก็เขียวอยู่อ่ะ
เออ
เขียวอยู่มันหอมแซ่บเนาะ
ถ้ามีจะนั่งแซ่บ เออถ้าได้มาเสียมาให้เด้อบุญเด้อมันจะนั่ง
อืม
ถ้านั่งกับย่างไปเอารถ
เอามาแต่บ้านบ่
บ้านตนาดงพุ่นละ
อืม
เราอยู่เฮือนสมืออยู่ดอกเราอยู่เฮือนบัดมือ
มื้อเช้าเด้อสิเอามาใส่แกงหน่อไม้
เออบุญเช้าย่างไปเอาเด้อ
อืม
อืมให้คอยตื่นก็ได้
อืม
ท่านตื่นไปที่
เออ
อืม
ประมาณ หกโมงครึ่งเจ็ดโมง
อืม
บางเทื่อก็ตื่นแต่เช้าอยู่ มื้อใดเมื่อยแห้งก็เจ็ดโมงหรือหกโมงนี่แหละก็ตื่น
อืม
มีมีอยู่เฮือนน่ะเห็นทุกอย่างนึง
อืม
ใส่ตู้ไว้ อืม อ่าเพิ่นเอามาอีพ่อเอามาให้เราไปปลูกมันอยู่นาดงเด้
อืม
เราปลูกมันอยู่นาดงแล้วเราเก็บมาไว้ให้
เริ่มปลูกว่าดิ
อืม
เรายังเห็ดอ่าคูมันอยู่ ถ้าฝนตกทำนี่คักได้นี่
แม่ได้จะไปดีเดี๋ยวเราเลย
เออติดเลยได้นี่
เราทานในเมืองบ่
เนี่ยเราจะเมื่อใช้เฮือนเราอยู่หันเนาะ
เอาเมือบ้าน
<laughs> เออเมื่อบ้านเราน่ะบ่
อืม
บ่บ่บ่ได้เมื่อ บ่ได้เมื่อข่อยเอาเมื่อเราสิเมื่อใดๆเนาะ อืมเมื่อก็ไป ย่างไปเบิ่ง รู้สึกว่ายังหลายแต่อยู่ ทุกอย่างหูนึง
อืม
ทุกอย่างหูนึง
นางไฟใหม่งามไหมเนาะ
เอองามเขียวแหละ ตัวตัวไผ่ใหม่ก็บ่งามแล้วบ่
ไฟใหม่ปลูกใหม่เด้
เออจะว่า <laughs> แต่ว่าตัวอันไผ่ใหม่ปงใหม่น่ะงาม ถ้าตัวไผ่ใหม่โห มันก็ดำหมดแล้วเนาะ ถ้าฝนตกแห้งนี่เปียกบ่นี่
เปีย
พระเปียกวัดพระพุ่นเนี่ย
เฮือนนี่ได้
ทำมันพระอะไรคันบุตกธรรมดาที่บุเปีย
เออ
คันมันพระ
อืม
มันลมมันผ้าลมยามนั่นยามลมอู่นะ
อะไรพุ่นเปียกวัด
ถ้าตกแบบทั้งลมทั้งอย่างนี้เปียกไปได้นี่เนาะ
บ่มีลงอยู่
เยอะเว้ย
มันสาด
แถวในพุ่นกับเมียนแถวเมียนชีก็บ่ได้อยู่เลยนี่พุ่นแท้เก็บอยู่กลาง
อืม เออ
กลางเฮือน มันพระกับพุ่น
เข่าก็เปียกไปได้เนาะใช่ไหมเนาะ
อืม
คันมาทางใต้กับพระทีนี้คันมาทางเหนือกับพระเขาชิ
อืม มันทวนที่มันก็บ่มีปิดเนาะทางหน้านี่ก็
ย่อยตู้เย็นไป
มันเปียกบ่
เอาเพปกเนาะเอาแนวปก
อืมเอาผ้ายางปกเอา มันก็อยู่กลางเฮือนอยู่แล้วปะ
อืมเจ๋
เจ๋
มันพระ
อืม
พระ
ถึงเลยกลาง
ถึงบ่
พระถึงกระลานได้
ถ้าถึงต้องแห้งก็เอาซื้อแพตังน่ะมาไว้
อืม
แพตังถอดบ่โดดพื้นไฟถอดบ่ได้ก็ เอาแพตัง กวบไว้ กวบไว้ใช่มันสิเปียกมันสิสดเด้
อืม
แต่ว่ามันบ่ต้องแห้งปานใดเนาะ มันก็เลยบ่สะ ยังดียังดีพี่น้องเอ้ย ถ้าต้องแห้งนี่ก็อยู่บ่ได้ อันนี้ สุกก็ได้หาน้องมะนาว
ฮะ
สุกก็ได้หา
มันกล้วยชุบกันเนาะ
เออสุกก็ได้กล้วยนึง
บอกว่าเราจะตึงเนาะ
ตัดแม่
ตัดช่างมันกล้วยเฮา
<laughs> บ่แม่นกล้วยเจ้าบ่
บ่
แม่นบ่
เนี่ยเพื่อนคนนี้น่ะ
อืม มัน นึ่งมาทางนี้อยู่
ดึงกับปากกาเอาจะเอามาให้ได้เช้านี่
<laughs> เออได้เลยเนาะได้เลยเนาะ
อืม อืม
คอยมาให้ได้เด้มื้อเช้านี่ ห่อข้าวต้ม
อืมเอาก็ต้มกิน
อืม เดี๋ยวมันก็สุกแล้ว เดี๋ยวแรงนี่เมื่อจะเบิ่งอีกตัดออกอีก
อืม
มัน
ยังนำไปตัดมะเขือไปค่ะ
ฮะ
ไปตัดมะเขือ
ตัดมะเขือเนาะ ตัดช่อมใบมันออกแล้วมันหกมันสีล่มทับกัน
อืม อืม
แต่กันยังล่ม หนักเลย เราก็เคยให้กินอยู่บ่เราตัด
ให้กินอยู่แต่เรา
อืมหลายเนาะมึงนี่
อืม
เต็มหมดเลย เต็มหมดเลยไปลองเลย
คนหลายว่าหลงว่าน้อยก็หลายที่
ได้อยู่
<laughs>
แม่บอกอย่ามามาแดงมันสิห้องไหมมามา
ตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวแม่
อืมขี้ข้านอันนี้นะ
อืม
เบิ่งนี่นอนทางเดียว
ดึง ดึงหูก็บ่เจ็บดิ
เออเบิ่งนี่ ฮะ
น่ะ
เฮ้ยตื่น เฮ้ยไปแล้ว
อืม มันยังบ่อยาก
ชาร่าเลยชาร่าใหญ่แล้วบ่
ไงแล้วนะ
จักแงมใหญ่เนาะคาบเกิดคนเฮียหลายอันเลยเนาะ
อืมอืม
สองเลยเด้สองคู่เลย
อืมพี่น้องเอ้ย สองคู่แล้วยังได้ เพิ่นนี้
ตามันคือตุกมันเป็นไง
บ่ตูบมันนอนได้มันก็ตูบแล้วเห็นน่ะ เนี่ยหมาขี้ข้านบ่เอาบ่ต้องเลี้ยงหมาขี้ข้าน
อืม มันทันได้ดูอะเนาะ
ท่านได้ดุบ่
มันหน่อยอยู่อืม
มันทันได้ใหญ่เนาะยังน้อยอืมฉันบ่ถ้ามันใหญ่ก็มันดุแม่นบ่
อืม
เห็นว่ามันดุหมาแต่ปั้นเข่าบ่เอาเลยเฮ้ย
เอาใส่ถุงได้มาเนี่ย
ใส่ธง บ่ได้บอกเจ้าของบ่
บอกแล้ว
เออเกี่ยวยัดใส่ถุงมาเลยนะ
เพิ่นนั่นน่ะให้
เออ
มันยังน้อยอยู่อ่ะ ขนมันทันได้เกลี้ยงว่ะตัวนั้นยังใหญ่เติบมันตัวนั้นกับขนมันนั่นนั่นแหละว่ะขนมันพายเลยนี่ยังน้อยอยู่
อืม
มาไปแล้วมันหยอดนะ
เป็นคู่กันเลยเด้ กับซาร่าฮะ
อืม
นี่นี่ ใหญ่เติบแล้วกินข้าวได้เลยเด้อืมอ่ะ ขี้ข้านโดนมาตอนนี้
ตัวนั้นมาหาข้ามข้ามนี้เนาะ
อืมดื้อมาตอนนั้นนะ
อืม
ข้ามข้ามนี่ ข้ามนายโยนกินมาให้เจ้าของใครจะได้เลย
อืม
มานูมาในเนาะเผาเพื่อนเผาซาน ใครอยู่
อืม
งามบ่
จะโมงเนี่ย
ตอนนี้นะ
อืม
สี่โมงเลยสี่ห้าโมงเลย
อืม
สิไปไหนบ่
ไปใช้
อืม
กินข้าวแล้วก็นอนนะนอนเบิ่งหนังแล้ว
นั่งยังนะ
หนังจะแรงเด้หนังนั่น
อื ม มาเบิ่งน้ำได้บ่
มาเบิ่งกันแล้ว
อืมบ่เพื่อนขอมันมีโทรทัศน์ไหน
บ่มีบ่
บ่
อืม
เจ้ายังดีนะมีโทรทัศน์เบิ่ง
บ่มีไทยยังว่ามีตู้พังอยู่
เออมีตู้พังอยู่ดอก
มันก็ม่วนอยู่เนาะ
ตู้ใหญ่นะบ่
แม่นเฮาได้เปิดคู่มือแม่นเฮานี่
น้องโอ้ยเขาให้หัว
ก็ไกลๆดิ
อืม เขาเด็กได้เด้ ม่วนอยู่บ่ พังจะมักพังอยู่บ่ไม่แล้วคอยเปิดได้ยินบ่เฮือนเจ้านี่
บ่
เออ
เป็นปากเป็นพูดเลยเนาะเป็นเป็นพูดว่า
ง่อยอยู่
มันก็ไกลกันเติบเนาะ
อืม
ตัวนี้เขาสิบ่ย่างหรอกจอดเจ็ด
โอ้ยเจ้าคือบ่นั่น <laughs> มันเป็นได้จังว่าบ่ยัง
มันคือจางหนาวหนึ่งเลย
อืม
ตอนนั้นน่ะมามันดื้อได้นะง่วนนำกับเฮือน
จังนาว บอกบองบองบอกบอกหันบอกนี่ข้ามหันข้ามนี่ติ
อืม
เอ
นี่ยังข้าวเนาะมันยังข้าวอยู่
อ เออมันยังข้าวนมแม่มันได้ต้องอาบน้ำล้างให้มัน
อืม
คือเจ้าอาบให้ซาร่าแหละ นั่นแหละฝนตกชุ่มเลยดินชุ่มกะ
อืม
ถ้ามาออกไปให้ไปหน้ากะ ตัวไหนไม้มันหักนะเจ้าเอาออกเด้อ แต่ไปนาตัวไหนไม้หักมันยังเจ้าคัดออกเอาลงมาโลด
อืม
ถึงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเฮ็ดเทียงให้ อืม สังกะสีนี่เดือจากแผ่นนี่สังกะสีนี่
มีเพนนึงอันเดือเฮ็ดของน้ำเนาะ
เออเดือแผ่นหนึ่งเนาะอันนี้ เออเขาก็ไปเอาไปใส่พุ่นเลยก็ได้
อืม
เขาก็ซื้อเพิ่มอีก แล้วก็พากระจาด พากระจาดจากอัน สามสี่อันได้อยู่ดอก ขัง ไปขังการฝนสาด
อืม
อันนี้เขาก็ไปเฮ็ด อัดทวนเอา เฮ็ดอัดทวน ขัง อัน ลมขังฝนและ
อืม
สมมุติว่าสิได้ไปเฮ็ดหน้าเนาะโอ้ได้ไทยแล้วต้องไปเฮ็ดไหม อืมแต่ถ้าว่ายังบ่ได้ก็ สิบอกผู้ใหญ่เพิ่นว่าบ่ต้องพาเฮ็ด บ่เฮาเฮ็ดเฮาก็ยังบ่ได้ไปอยู่เนาะ
มันไปอยู่มันนี่จะเที่ยวไปแต่กลางเว้นชื่อ
เออ อืมไม่ได้เที่ยวไปกลางเว้น แต่กลางเว้นก็พออยู่ได้เนาะ
อยู่ได้อยู่
อืมเพราะว่า ถ้าเขายังบ่ได้ยังบ่มีรถไถก็ ทางครอบครัวน้องมะนาวนี่ก็สิได้ไปเฮ็ดกับผู้ใด กับป้าจ้ะบ่
อืม
อืมก็สิได้ไปเฮ็ดกับป้าก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า เราจะเพจเที่ยงให้ก็ คือเก่าเนาะว่ามี
อืม
มีคนไปอยู่เนาะ อ่าถ้าได้รถไถก่อน หรือว่าได้รถไถแล้วเฮา
อืมใกล้ๆจะได้มัน
อืมจังไปเฮ็ดเถียงใหม่ คือเฮาใกล้เตรียมสิลงนาให้แหละเนาะเฮาจังไปอัน เตรียมพี่น้องเอ้ย
ต้มข้าวให้กิน
อืม ต้มข้าวกินบ่
อืม ต้มใส่ปลาทูปลาทีต้ม
สม สมมุติว่าได้รถไถนี่ก็ เดือนห้าข้ออันนี้ก็เตรียมแล้วเนาะ แม่นบ่
อืม
โห
อืมน้องเตอก็แบกหมกจกแหล้ว อืม
<laughs> คนสิสวยเนาะคนบ่เคยเห็นรถไถหน้าเนาะได้รถไถอยู่คนหุ่มเบิ่งเชียวนะ
เออมันก็
บ่เคยได้
แรกๆคือกันแหละแต่ข่อยยังคือกัน
อืม อืม
แบกหมกจกไปขุดคันแท เตรียมเฮาเตรียมใส่น้ำเตรียมรับผ้ารับพลนี่แล้ว ถ้าหมดว่าได้รถไถเด้อ อืมนาใกล้กันสิแวะลงมาเบิ่งมาบอกหรอก
อืม
ถ้าบ่เคยเฮ็ดนะ ตอนแรกข่อยก็บ่เป็นคือกัน ไถนาเฮาบ่เป็น
อืม
เออรถไถงัด ลงเท่าไรเทื่อ เอาอลีได้
เป็นบ่เนาะ
ตกถามคนแท้ผู้ มันเตะเขาเด้
อืม
อืม มีแต่ว่า เตรียมสมมุติว่าได้ปุ๊บก็ชื่อจกชื่อ ข้าจกหมักจกหมักเสียมแหล้ว คณะก็มันก็อยากเป็นนาเหือเลยเนาะ อืมเอาหมักจกหมักเสียมเตรียมรับฟ้ารับฝนไถหุดไว้แล้วบาดนี้ แต่หมดว่าได้เนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องมะนาว
อืม
ให้ได้เนาะน้องมะนาวเนาะ
อืม
เพื่อจะได้เฮ็ดหน้าเจ้าของพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่เฮ็ดหลายฟ้าหลายปีน้ำก็สิเซาะเซาะแต่ละปี คันไห้คันนาคันแท้ก็เริ่มบ่มีก็เป็นหน้าเหือเป็นเลินเป็นที่โล่งไปซื่อบาดนี้
อืมเลย มานอนที่นี่
อืมมัน
นะนะ
เป็นโชคเป็นเหือและน้ำเซาะมันคนบ่เฮ็ดเด้
อืม
แต่คนเฮ็ดยังว่าแต่ละปีเขาก็ขุดบ้านกันแท้ ขึ้น อืม ขนาดคนเฮ็ดแท้ๆยังบ่อยากสู้สู้บ่อยากได้เด้
มันเจินมันนั่นเนาะ
โอ้ยข่อยในปีแรกนี่จนอยากให้ ไอ้ทอเฮ็ดกับพ่อ
อืม
มีพ่อซอยสองคน แต่ก็อดทนสู้เพราะว่าคิดใช้ความเฮาทุกข์ยากลำบาก
อืม
เฮาเคยทุกข์ยากลำบาก คนดูถูกเหยียดหยามเฮาแหละ เฮาเอาตัวนั้นมาเป็นแรงผลักดัน
อืม
ก็เลยเฮ็ดได้เนาะถ้าซุมื้อนี้ทางตุคำก็ได้เป็นน้องเอ้ย นั่นแหละก็เลยบอกน้องมะนาวว่าสู้ บ่ได้สู้ขยันอดทน เฮาจะได้ มีข้าวขาย ข้าวเต็มเล้า อืม สมมุติเพิ่นว่าโอ้ มื้อนี้เก็บไผ่เด้อเก็บ ในบ้านในเมืองเด้อก็พอได้ <coughs> ขึ้นเหล้า
อืม
เพิ่นเก็บเริ่มอะเลยเลย
เออเลยเซ็นไปก่อนเด้อว่ะเพิ่นก็เซ็นไว้มันก็ฮู้เฮาหาเงินบ่ได้ทุกอืม
ผมเก็บเงินกับสร้างแล้วไปหายเลย
แม่น เอาเพิ่นว่าสิไปหาทันหานี่ขายก็พอจะได้กินเนาะ จักสิเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย ข่อยเข้าใจเนาะว่าข่อยเคยทุกข์ เคยลำบากคือกันพี่น้องเอ้ยเคยทุกข์เคยยากเคยบ่มีกินคือกัน ข่อยเข้าใจในในจุดนี้ อ่าแม่นแม่น เอ้ามีแต่เป็นกำลังใจให้สู้ถ้าฮอดมื้อนั้นเนาะ
อืม อืม
มื้อเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจคือกันสิได้มื้อหามน้ำได้บัดนี้
อืม
จะได้พ้นขึ้นมาอีกนี่
หนาว
สิได้นอนอยู่เฮือนเจ้านี่แหละนี่ <laughs> เบิ่งหนังอยู่พี่เลย <laughs> เออฝนเช้าจังมื้อ
อืม
เนาะอืมพร้อมผลหยุดอีกสิมื้อก่อนโอเคเอาสบายดีน้องมะนาวเนาะสบายดีนะแม่เนาะอ่าอยู่ดีไม่แห้งเป็นกำลังใจให้
อืมสบายดีสบายดี
สาระห้องแล้วพุ่น
เห็นบ่
แม่นแล้วมันอยากขึ้นมาไปจักอันน่ะบ่
บ่มันห้องหมูมันก็มี
เออห้องกับหมู่บ่ แม่นบ่
ตกเตยยิ้มสากันเลยนะ
หือ เออสาดตก โหจักควมเว้ย
นี่มันขับดูเสือยามัน
เออบริค่าไปบ่
เอาสีขาวแล้วบ่
<laughs> เอาสีขาวมามื้อนี้ โอ้สาดตกเนาะ
มายังอยู่ลุงนี่
หืม
มาแล้วลุง
โอ้สาดตกนี่เพิ่นก็เฮาเด้อบ่นี่นะ
อืม
อ่าสาดตกนี่เพิ่นก็เฮาเด้อพี่น้องเอ้ยเลี้ยงนี่ก็ บ่เปลืองข้าวได้ใช่แบบนี้เนาะค้ำคูณอยู่ได้ไอ้นี่ ยังสิเอาขึ้นสิเอาขึ้นบ่บัดนี้
ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วบัด
ฮะ
ใหญ่เด้
ใหญ่แล้วบ่
อืมใหญ่หน่อยนะ
โยยังว่าแท้เจ้าเด้ เจ้าได้ใหญ่นะบ่หรือสิน้อยลงเจ้านี่ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว อืมไม่ได้เฒ่าแล้วบัด
<laughs> เรื่องที่เท่าเนาะ โอเคโอเคไปพี่น้องเอ้ย อ่าใหญ่ซำนี้แหละเนาะก็คือสิประมาณนี้ทางตุกคำก็สิได้มือหาเอาหน้าอำในฝนตกแหละพี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ของพี่น้องเมื่อทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะและก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าว่าผู้ใหญ่ท่านใดเนาะ อ่าเห็นครอบครัวน้องมะนาวอยากช่วยเหลือน้องมะนาวเนาะว่าสิเป็น สิ่งของวัตถุเงินทองก็ได้พี่น้องเอ้ยทางตู้คำพร้อมยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะเอาบุญน้ำกันอยู่ความโลกเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันเนาะเอ้าฝนมาแล้วพี่น้องก็คือสิประมาณนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัว กล่าวคำว่าอ่าสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ยน้องมะนาวอย่าลืมตัดเด้อกล้วยนี่เด้อ